และเป็นประจำทุกปีค่ะในเดือนมิถุนายนแบบนี้เราจะได้เห็นดาราศิลปินที่เขารวมตัวกันแสดงออกถึงความรักความศรัทธาที่มีต่อแม่ผึ้งนั่นเองนะคะ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือสาวตั๊กแตนชลดาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ที่มีโอกาสได้ขึ้นโชว์คอนเสิร์ตคิดถึงเสมอพุ่มพวงดวงจันทร์
อุ๊ยสวยจัง
ที่จัดโดยเพจล้อมวงมันสวยนะผอมลงเยอะด้วยนะคะพี่ตั๊กแตนเนี่ยเปิดใจกับเราว่าทุกครั้งนะที่ได้ร้องเพลงแม่ผึ้งจะตื่นเต้นมากด้วยบารมีของแม่ที่สะกดทุกอย่างก่อนขึ้นเวที
อืม อืม
ตั๊กแตนจะหลับตาลงแล้วก็คิดถึงรอยยิ้มของแม่ผึ้ง
ค่ะ
และขอแม่ดลจิตดลใจให้ร้องเพลงออกมาเหมือนกับแม่ผึ้งซึ่งเป็นตำนานค่ะโดยในครั้งนี้ตั๊กแตนจัดเต็มมากนะอย่างที่เชอรี่บอกไปสวยมาก
อืม
มาในชุดเดรสสีแดงสดพร้อมกับทีมหางเครื่องสุดอลังการจริงๆค่ะ
เต็มที่เพราะว่าในใจของเราเนี่ยที่การที่เราได้มายืนอยู่จุดๆนี้เป็นนักร้องเนี่ยหนึ่งไอดอลที่อยู่ในใจเราตลอดกาลก็คือแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เราจะให้สวยที่สุด
อ๋อ สีแดงเลย
สีแดงเลยมีความรู้สึกว่าแม่ผึ้งไม่เคยจากเราไปไหนเลย
อืม อืม
ถึงแม้ว่าร่างกายแม่ผึ้งจะไม่อยู่กับเราแต่ว่าเสียงของแม่ผึ้ง
ค่ะ
ความทรงจำภาพคอนเสิร์ตต่างๆแม้กระทั่งทุกวันนี้พวกเราทุกคนก็ยังฟังเพลงของแม่อยู่
นะคะเห็นด้วยนะอืม
จริง เพลงยังไงก็เป็นอมตะเสมอนะคะอ้าวไหนๆก็ได้เจอพี่ตั๊กแตนแล้วก็เลยขออัปเดตผลงานที่บอกเลยว่าปังทุกช่องทางจริงๆค่ะทั้งหนังใหญ่เรื่องรักนี้วัวชนจะเข้าฉายสามสิบมิถุนายนนี้แล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนละครค่ะโปงลางฮักออนซอนก็ถ่ายทำอยู่นะแล้วคาดว่าไม่เกินกันยายนนี้ได้ดูแน่นอนนะคะ
อืม
รวมไปถึงโปรเจกต์ผลงานเพลงในนามศิษย์สองจานพเนจรพี่ตั๊กแตนเนี่ยลงทุนซื้อรถจิ๊บที่เป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองมาเป็นส่วนหนึ่งในการตะลอนทัวร์ทำเพลงใหม่กับครูเพลงทั้งสองคนด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ตั๊กแตนอีกสักครั้งค่ะ
นี่
เป็นเป็นรถค่ะรถจี๊ปที่สำหรับสำหรับท่องเที่ยวจี๊ปแรงเลอร์รูบิคอนนะคะให้ตัวเอง
อืม ค่ะ แต่ว่าเรื่องผลงานก็เพลงอย่างที่บอก ก็คือเตรียมเพลงใหม่
โอ้โหตอนนี้ทุกคนจับตาดูให้ดีค่ะกับโปรเจกต์สี่สองจานพเนจรนี่จะปล่อยเพลงแบบรัวมาก
ค่ะ
เพราะว่าตั้งใจจะรับคอนเสิร์ตคู่กับอาจารย์ด้วย
ก็ติดตามได้นะคะ โปรเจกต์นี้
ค่ะ
โอ้โห รับรองว่าทัวร์ทั่วไทยแน่นอน
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะ พูดถึงแม่ผึ้งค่ะ ก็พรุ่งนี้เชิญชวนเลยค่ะ บันเทิงไทยรัฐขอจัดเต็มนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมรำลึกการจากไป สามสิบ ปีของราชินีลูกทุ่ง แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ พิเศษสุดนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ บ่ายโมงครึ่งห้ามพลาดค่ะ เรามีแขกคนพิเศษค่ะ หนึ่งสาวนะคะ เป็นเงาเสียงแม่ผึ้ง
ค่ะ
นั่นก็คือน้องเปาเปาวลีนั่นเองอ่า
อุ๊ยมาเจอเลย
ใช่นะคะ เตรียมควงคู่มากับอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ นักร้องลูกทุ่งขวัญใจแม่ยกแฟนเพลงน้องตรีชัยนรงค์นะคะ ยกขบวนหางเครื่องมาโชว์กันสดๆในบันเทิงไทยรัฐวันพรุ่งนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ มาเตรียมรำลึกถึงแม่ผึ้งนะคะ ฟังผลงานระดับขึ้นหิ้งของแม่ จากน้ำเสียงของลูกหลานในวงการเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ บอกเลยว่าเราเตรียมงานแบบยิ่งใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
ก็หางโครงหางเครื่องมาเต็มที่เลย
โอ
อืม
้
นะคะ พรุ่งนี้ดูกันสดๆได้เลยนะคะ
ถ้าหางเครื่อง